วงในเปิดเบื้องลึก อุ้ม-บอลรักร้าว ฝ่ายหญิงเห็นข้อความคาตาจนหอบลูกหนี ชมพู่ พิธีกรชื่อดังจากรายการตกมันบันเทิง เปิดใจในรายการถึงกระแสข่าวลือ ความรักของเพื่อนซี้ อย่างอุ้มลักขณาว่า ต้นสายปลายเหตุเกิดจากอุ้ม บังเอิญเห็นข้อความบางอย่างจากโทรศัพท์ของสามี แล้วรู้สึกว่ามันเกินเลยมากกว่าแค่คนรู้จัก ก็เลยมีการพูดคุย กลายเป็นทะเลาะ มีปากเสียงไม่เข้าใจกัน เลยหอบลูกลงมาอยู่กรุงเทพสักพัก แต่เท่าที่คุยกับอุ้ม เรายังไม่รู้ว่าผิดแค่ไหน ทราบว่ามีการพยายามง้อมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ณตอนนี้เป็นไปได้ว่าจะเหลือความเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูก แต่ยังไม่รู้จุดจบจะอยู่ที่ตรงไหน เพราะมันไปถึงครอบครัวแล้ว ทางครอบครัวมีการออกมาโพสต์ แต่ตอนนี้ชมพู่ยังไม่ได้เจออุ้ม อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่รู้มา ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องทรยศในครอบครัว ก็รู้อยู่ว่ามีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้ผู้หญิงเจ็บใจ แต่ยืนยันว่ามือที่สามไม่ใช่ผู้จัดการของอุ้มลักขณาอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ